สวัสดีครับอยู่กับผมนะฮะวันนี้เรากลับมากับเกม MINECRAFT ไม่อย่าเรียกว่ากลับมาให้เรียกว่าเล่นเกม MINECRAFT ด้วย นี้นะฮะเราก็เริ่มแรกเราจะมาสอน trick ในการทำให้ skin ตัวละครเราเท่นะฮะ โอเคครับว่าแต่ผมว่าคลิปนี้มันมีอะไรแปลกประหลาดไปนะ อุ๊ยนะแอบหลุดมาแล้วแอบหลุดมาแล้วนะฮะ นั่นแหละครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ เห็นด้านหลังผมไหม อ่านี่นะฮะ นี่งั้นโอ้ยดูด้านบนไม่เห็นอีกห่ำเอ้ยเปิดคลิปดีๆก็ไม่เป็นไว้กู นี่ พอกระโดดเอ้ยเห็นอะไรใช่ไหมโอเคเราไปดูแบบชัดๆกันเลยดีกว่า นะฮะเราก็มาดูกันแบบชัดๆชัดๆเอ้ยไม่ใช่นี้นะฮะ นี่มันคลาสสิกทอชมันอยู่ตรงไหนวะลืม โอเค เอ้ยนี่มัน third person นี่มาดูกันแบบชัดๆไปเลย ว้าเฟี้ยวนะฮะก็มาจะมาสอน trick ในการใส่ นี่นะฮะนี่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  ผ้าคลุมด้านหลังของเราโอเค ไปดู intro กัน จากที่นั่นแหละดู intro กันไปแล้วใช่ไหม ผมสัมผัสได้ว่าพวกคุณดู intro ผมไปแล้วโอ้มีพลัง Force นี่ก็บ้าน Star Wars โอเคแอปที่เราต้องเตรียมนะฮะก็มี MINECRAFT MINECRAFT นะครับ แล้วก็ เอ พี เค Edition นะฮะ นะฮะ แต่ MINECRAFT นี่ต้องแบบเป็นแบบปลดล็อคทุกอย่างนะฮะ ไม่มันก็จะโหลดไม่ได้เดี๋ยวผมให้ลิงก์โหลดไว้แล้วกันเนาะ โอเค ก่อนอื่นเลยขั้นตอนแรกต้องเข้าไปที่ เอ พี เค Edition นะฮะ เลือก Select App from App Select เอ พี เค from App โอ้ยแล้วก็หาแอป MINECRAFT MINECRAFT อยู่นี่นะ MINECRAFT แล้วก็ Simple Edit กดเข้าไปที่ Asset Resource Pack Skin Skin Pack Base นี่นะฮะเห็นไหมครับว่าผมเปลี่ยนจาก Steve P เจ พี เอ็น ไอ พี เอ็น จี เป็น skin ผมนะฮะอันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น อะไรดี What อืมมันอยู่ไหนเอ่ยทำมีทำมีทำมี โอ้มันอยู่ไหนวะ เมกาเมกาดาวน์โหลดไม่ใช่โอ้ยมันยาวตรงหากันเนี่ย อ๋อรู้แล้ว ตัดคลิปเจอเดี๋ยวบอกโอเค เจอเดี๋ยวผมบอก โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล กลับมาอัดแล้วนะ ฮัลโหล ฮัลโหล ในสุดผมก็เจอไฟล์ผมไว้ในนี้แล้วกันเนาะ นี่ ผมเอาเป็น skin ไม่ใช่ skin สตีฟนะทุกคน มันคือ skin นายเอ๋อที่ทุกคนรู้จักกัน เอา what the fuck ทำไมไม่ขึ้น what the heck เออ เออ new folder แม่ง ช่างมัน ช่างมัน เอาเออไม่มาเออ งั้นผมเอากลับเป็นสตีฟแล้วกันเนาะ สตีฟ อ่ะ สตีฟได้ มี skin เออ แม่งเออไม่ได้ว่ะ เอเออ มันใช้เออไม่ได้ ผมใช้เป็นสตีฟแล้วกันเนาะ เอาสตีฟดีไหม สตีฟ สตีฟ เลือกอยู่ระหว่างสตีฟกับ เออ นี่เอาอะไรดีวะเนาะ งั้นขอแป๊บหนึ่ง ฟิว รู้แล้ว ทำวิธีไงให้นายเอ๋อมันมา โอเค ตอนนี้ผมก็ โอ้ โอเค โอเค บันทึกยัง บันทึกยัง โอเค ผมไม่บันทึกนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมก็ทำให้นายเอ๋อกลับมาที่เรียบร้อยแล้ว โอเค กดใช้นายเอ๋อไป เอาใช้นายเอ๋อไม่ได้จริงดิ ซีดเลยนะฮะ ใช้นายเอ๋อไม่ได้ด้วย งั้นก็เอาเป็นสตีฟไหม สตีฟก็ได้วะ สตีฟกูเลือกมึง แล้วกด save ไป แล้วก็อันนี้มันจะโหลดนานหน่อยนะฮะ งั้นผมขอตัด โอเค กลับมาแล้ว เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราก็มันจะให้เรากด install นะฮะ ผมจะกดดีไหมว่าโหลดก็โหลดนาน install ก็ไม่เอาวะ มันก็กลับไปเป็นสตีฟอะเนาะ ทั้งหมดใหม่ ทั้งหมด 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 มันก็กลับไปเป็นสตีฟนะฮะ โอเค งั้นก็ขอตัดตอนมันโหลดเสร็จอีกแล้ว โอเค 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 เรียบร้อยแล้วนะฮะ โหลดเสร็จแล้ว มันให้ติดตั้งแอปพลิเคชันแล้ว กดเปิดไปเลย มาดูกันสตีฟเราจะกลับมาไหม สตีฟ สตีฟ เป็นสตีฟ สตีฟ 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 นะฮะ รอสตีฟ สตีฟ โอ้ สตีฟเราเยี่ยม ยอดเยี่ยมนะฮะ ผมก็กลายเป็นสตีฟไปแล้วนะฮะผ้าคลุมด้วย อย่างสตีฟนี่มันเหมาะกับอันนี้ ไม่ใช่นี่ดิ อันนี้ นี่นะฮะ ฟ้าฟ้าเดย์ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม
How'd you get so far away? How'd you get so far away?